อย่าด่วนใช้ Zoom เพื่อการเรียนการสอนถ้ายังไม่รู้จักและเข้าใจข้อมูลที่เป็นประโยชน์เหล่านี้ และอยากรู้ไหมครับว่าข้อมูลที่เป็นประโยชน์นั้นมีอะไรบ้าง ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ครู Zoom สอน episode ที่ 3 มาแล้วครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับคุณครูท่านอื่นๆที่อาจจะเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้ ซึ่งเป็นตอนที่ 3 แล้วนะครับ ก็อย่าลืมย้อนกลับไปดูตอนที่ 1 ตอนที่ 2 นะครับ นั่นก็คือเรื่องของการติดตั้งโปรแกรม Zoom ลงที่เครื่อง และสมัครเป็นสมาชิก Zoom แบบฟรีๆนะครับ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องที่สำคัญและจำเป็นมากๆนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรม Zoom เพื่อการเรียนการสอนออนไลน์ และข้อมูลที่อยู่ในคลิปนี้ เชื่อมั่นว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจในการใช้ Zoom อย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเป็นประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับผม ก่อนจะไปเรียนรู้ฝากกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ไปเรียนรู้กันเลย โอเคครับ เนื้อหาใจความสำคัญที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อยากจะชวนคุณครูทุกท่านเนี่ยมาทำความรู้จักกับโปรแกรม Zoom มากขึ้น เพื่อใช้เป็นข้อมูลดีๆนะครับ ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ประกอบการตัดสินใจนะครับ ว่าจะใช้ Zoom ในการสอนไหม แล้วถ้าฉันจะใช้แบบฟรีๆเนี่ย ฉันต้องเข้าใจอะไรบ้าง ต้องตั้งค่าตรงไหนบ้าง ให้ง่ายต่อตัวเองและง่ายต่อนักเรียนนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ในคลิปนี้และคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้เรามาทำความรู้จัก Zoom แบบฟรีๆกันก่อนนะครับ เริ่มต้นเลยครับ ทุกท่านก็จะต้องมาที่เว็บไซต์ zoom.us นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้กดไปที่เมนู Plan and Pricing นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้ง ซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าโปรแกรม Zoom เนี่ยเป็นโปรแกรมแบบฟรีเมียมคำว่าฟรีเมียมหมายถึงอะไรครับ ก็คือมีให้ใช้แบบฟรีด้วย แต่ถ้าเกิดคุณอยากใช้มากกว่านั้น อาจจะอยากมากกว่า 100 คน อาจจะอยากใช้ 2-3 ชั่วโมงนะครับ หรืออาจจะอยากใช้ฟีเจอร์อื่นๆ เมนูเพิ่มเติมเนี่ย ก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ซึ่งก็แตกต่างกันออกไปอีกนะครับ แต่ในคลิปซีรีส์นี้นะครับ เราจะใช้ Zoom แบบฟรีๆ ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด เป็นยังไงต้องดูให้จบซีรีส์นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลนะครับที่สำคัญในส่วนของ Basic Personal Meeting Zoom นะครับ ก็คือในส่วนฟรีๆตรงนี้นะครับว่ามีอะไรบ้าง เริ่มต้นจาก Host up to 100 Participant นะครับ นั่นก็คือว่า แบบฟรีๆเนี่ยสามารถให้คนเข้ามาร่วมการประชุม หรือให้นักเรียนเข้ามาร่วมในการเรียนได้ 100 คนนะครับ อันที่2ครับบอกเลยว่า แบบฟรีๆเนี่ยนะครับจะใช้ได้ 40 นาที ใช้ได้ 40 นาที แต่ 40 นาทีนี้เมื่อหมด 40 นาทีแล้วจะทำยังไงต่อ เดี๋ยวจะเฉลยตอนท้ายคลิปนี้นะครับผม เท่านั้นยังไม่พอนะครับ สามารถที่จะใช้ Zoom ที่คุยกันตัวต่อตัว 2 คนเนี่ยได้ถึง 30 ชั่วโมงเลยนะครับ เนี่ยที่เขาเขียนไว้นะครับ one to one meeting ใช้ได้ 30 ชั่วโมงนะครับ ต่อการประชุม 1 ครั้ง หรือว่าการคุยกัน 1 ครั้งนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้แชทนะครับ ตั้งค่าข้อมูลส่วนตัวได้นะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เราลองมากดดูตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของ Full Plan Comparison นะครับ ก็คือการเปรียบเทียบต่างๆ ซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยเห็น รายละเอียดของการใช้งานโปรแกรม Zoom มากขึ้นนะครับ ในแต่ละแบบ แบบ Basic แบบ Pro แบบ Business แบบ Enterprise นะครับ มีอะไรแตกต่างกันบ้าง ผมก็จะชวนมาดูในส่วนของ Basic เท่านั้นนะครับ ในส่วนแรกเลยก็คือที่เราทำความเข้าใจไปแล้วนะครับว่า Zoom แบบฟรีเนี่ยใช้ได้ 100 คน นะครับ 100 คน ผมจะชวนไปดูในส่วนที่สำคัญเท่านั้นนะครับ อันที่ 2 ที่อยากชวนมาดูครับ นั่นก็คือ Unlimited Group Meeting นั่นหมายถึงว่าประชุมกลุ่มได้ไม่จำกัดนะครับ ไม่ใช่ประชุมไปแล้ว 1,000 ครั้งนะครับ หมดเขต หมดสิทธิ์อย่างนี้นะครับ ไม่จำกัดเลย นั่นหมายถึงว่าเวลาที่คุณครูสอนเนี่ย คุณครูก็สามารถใช้ Zoom สอนไปได้ตลอดเลยนะครับ Unlimited ไม่มีจำกัด ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับ พูดง่ายๆ คือไม่จำกัดจำนวนครั้งในการใช้นะครับผม แล้วก็นะครับเขาบอกแล้วว่า เวลาเนี่ยนะครับ อย่างที่ได้พูดไปแล้วหลายครั้งก็คือ 40 นาที นะครับ 40 นาทีตรงนี้สำหรับแบบฟรีๆนะครับ การใช้งานแบบฟรีสามารถ share screen ได้ เวลาคุณครูสอน มีเอกสารประกอบการสอน มีสไลด์ มีเว็บไซต์ มีคลิปวิดีโอสามารถแชร์ได้ ซึ่งคุณครูสามารถปรับตั้งค่าให้นักเรียน share screen ได้ด้วย เวลาที่ทำกิจกรรมกลุ่มย่อย นักเรียนก็ share screen แล้วก็ทำงานร่วมกันได้นะครับ Breakout Room นะครับ ตรงนี้เลยสำคัญมากๆ เห็นเป็นเครื่องหมายถูก นั่นหมายถึงว่า Zoom แบบฟรีๆ สามารถทำการแบ่งกลุ่มย่อยได้ หรือ Breakout Room ได้นะครับ เพราะฉะนั้น เห็นแล้วนะครับว่า Zoom แบบฟรีก็แบ่งกลุ่มได้ แต่ต้องไปตั้งค่าก่อนนะครับ Virtual Background ครับ สามารถเปลี่ยน Background ได้นะครับ เวลาที่คุณครูเปิดกล้องวิดีโอนะครับ อยากพาตัวเองไปอยู่ที่ทะเล ภูเขาใต้น้ำนะครับ ไปอยู่ที่ต่างประเทศ ไปอยู่ที่เกาหลีญี่ปุ่น หรือไปอยู่ที่ไหนๆนะครับ อยากอยู่กับใคร ก็สามารถเปลี่ยน background ได้ ซึ่งสามารถเปลี่ยนได้ ทั้งแบบภาพนิ่งแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวด้วยนะครับ ในส่วนต่อไปตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้การตั้งค่ากันด้วยในคลิปต่อไป นั่นก็คือในส่วนของ PMI นะครับ นั่นก็คือ Personal Meeting ID ตั้งตรงนี้ไว้เพื่อให้ง่ายกับนักเรียนแล้วก็คุณครูนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องหมายถูก นั่นหมายถึงว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ อันต่อไปนะครับ คุณครูสามารถเขียนหน้าจอได้นะครับ whiteboarding ตรงนี้นะครับ เวลาสอนไปก็อาจจะมีการเขียนหน้าจอไปต่างๆ ซึ่งก็จะสะดวกต่อการเรียนการสอนได้ด้วยนะครับ ในส่วนของ waiting room นะครับ ก็คือการที่เวลามีใครเข้ามาเนี่ย เราควรจะให้เขาเนี่ยไปรอที่ห้องรอก่อน แล้วค่อยมีการกดยอมรับนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่อยากให้รอก็สามารถปรับตั้งค่าได้นะครับ มีการใส่ฟิลเตอร์ได้นะครับ สุดท้ายมีการใส่ฟิลเตอร์ต่างๆ ได้ ใส่แว่นตา ใส่หมวกต่างๆ ได้นะครับ สามารถทำได้เลย และนี่ก็คือความสามารถของการใช้งาน Zoom แบบฟรีๆนะครับผม มาดูต่อนะครับ ผมมีข้อมูลที่ผมไปค้นหามาที่เป็นประโยชน์ อีกส่วนหนึ่งอยากจะแนะนำต่อครับไปดูเลย ในช่วงของสถานการณ์โคโรนาไวรัสหรือว่าโควิด -19 นะครับ Zoom ก็ได้ประกาศออกมาว่า ถ้าใครนะครับที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ย Zoom จะ ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ Zoom ได้มากกว่า 40 นาที ชั่วคราวในสถานการณ์โควิดนะครับ เน้นย้ำว่า Zoom เนี่ยจะให้ใช้ Zoom ได้มากกว่า 40 นาทีในช่วงสถานการณ์โควิด แต่นะครับเราจะต้องไปลงทะเบียนตรงนี้ครับเนี่ยนะครับ 1 ก็คือการเข้าระบบไปก่อน 2 นะครับก็กรอกข้อมูลตรงนี้นะครับ กรอกข้อมูลลงไปตรงนี้ข้อมูลเกี่ยวกับโรงเรียน แล้วก็ส่งข้อมูลนี้ไปถึง Zoom แล้ว Zoom ก็จะตอบกลับมาว่าเขาจะเปิดให้เราใช้เนี่ยแบบชั่วคราวเนี่ยมากกว่า 40 นาทีหรือเปล่า ซึ่งไม่แน่ใจว่ามีคุณครูท่านใดเคยลองแล้วนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย แต่ถ้าเกิดคุณครูท่านใด ยังไม่ได้ลองแล้วอยากลองก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะครับ ลองกดมาดูแล้วก็ ลองส่งนะครับ ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยไปให้กับ Zoom แล้วคอยดูว่า Zoom เนี่ยจะตอบกลับมายังไง แล้วก็จะเปิดให้เราได้ใช้งานมากกว่า 40 นาทีหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเกิดไม่อยากลองครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่าถึงแม้ว่าเราจะใช้ได้แค่ 40 นาทีเท่านั้น แต่ Zoom ก็เป็นคนเขียนบอกเอาไว้เองครับว่า ถึงแม้ว่าเราจะใช้ได้ 40 นาทีเนี่ย นะครับ ในส่วนของ Basic แล้วก็แบบ Free License เนี่ย เรายังสามารถใช้งานเมนูอื่นๆได้อีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ share screen การใช้ไวท์บอร์ด การแบ่งกลุ่มย่อยนะครับ แล้วก็ใช้ได้ 100 คนนะครับ และถ้าเราใช้ หมดเวลา 40 นาทีนะครับ ถ้าเราใช้แล้วหมดเวลา 40 นาที เราก็สามารถที่จะเข้าใหม่ได้ทันทีนะครับ คือเข้าใหม่ได้ทันที ซึ่งการเข้าใหม่เนี่ยก็จะต้องตั้งค่าให้เป็นแบบ Personal Meeting ID คือใช้ Zoom เดิมนะครับ ID เดิมนะครับ Meeting ID เดิม โค้ดเดิม ซึ่งก็จะง่ายในการเข้า แล้วถามว่าการตั้งค่าจะให้ง่ายต่อคุณครูและต่อนักเรียนเนี่ยทำยังไงอะ ไปดูกันต่อที่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของข้อมูลที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรม Zoom นะครับ ซึ่งวันนี้คุณครูทุกท่านก็ได้ทราบแล้วว่าการใช้งาน Zoom เนี่ยแบบฟรีๆเนี่ยใช้ได้กี่คน ใช้ได้กี่นาที แล้วหมด 40 นาทีแล้วทำยังไงต่อนะครับทำอะไรได้บ้างความสามารถอื่นๆ ก็ลองตัดสินใจดูก็แล้วกันนะครับ แล้วถ้าเกิดเห็นว่าเป็นประโยชน์ เป็นเรื่องที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง ก็อย่าลืมส่งต่อคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วย เป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ง่ายๆ เหมือนเช่นเคยครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปของ Teachdent Share แล้วยังไม่ได้กดติดตาม ก็ฝากกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปตั้งค่า Zoom แบบเทพๆ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะมีความสุขที่ได้มาเรียนรู้ร่วมกัน และได้ประโยชน์กลับออกไปจากคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านมาก สวีดัสสวัสดีครับ